กราบสวัสดีทุกท่านนะครับนี่มีเหรียญ หลวงพ่ออีกหนึ่งหลวงพ่อนะครับที่ ดังนะครับ เป็น พระยุคเดียวกับหลวงพ่อคูณเลยนะครับซึ่งจะเป็นพระพรรษามากกว่าหลวงพ่อคูณด้วยนะครับ นั่นคือหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะฮะ สวยเลย มีหลายเหรียญด้วยกันนะครับ เป็น เหรียญหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนนะ วัดศรีอุทุมพรไม่แพงครับ เหรียญละ200พร้อมส่งไปเลยง่ายๆเนาะไม่ต้องกดที่ลิงก์ด้านล่างแอดเพิ่มเพื่อนไปเลยก็ได้ครับใคร ซื้อหลายเหรียญลดให้ได้นะพร้อมส่งราคานี้พร้อมส่งไปเลยนะ200 บาท200 บาทพร้อมส่งนะครับ นี่สวยเดิมๆเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง เป็นคะกันนะแต่เหรียญนะสภาพใกล้กันหมดเลยสวยหมดนะครับเป็นเหรียญเดิมๆเนี่ยเดิมๆหมดเลย คือคะกันนะเนี่ยคะกันนะคือผมพ่อค้าไม่นั่งเลือกนะบางทีต้อง ลูกค้าบอกว่าถึงจะ บอกว่าสวยสวยเหมือนกันหมดเลยใครซื้อก่อนก็ยังมี คือจะเลือกองค์สวยๆให้เลยไม่ต้องแบบ บางครั้งถ่ายรูปแล้วเนาะถ่ายรูปแล้ว200 บาทไม่แพงนะครับ เหรียญหลวงพ่อไม่แพงมีลงหนังสือด้วยนะ มีลงหนังสือด้วย อ่ะ นี่ให้ดูนิดนึง อ่ะ นี่ เหรียญสวยเลยนะครับกระไหลทองนะ รุ่นหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนนะได้เงินล้าน <laughs> วัดศรีอุทุมพรอำเภอเมืองนวนะครับด้านหลังนะแล้วก็มีโค้ดจอจานคือจ้อย หลวงพ่อจ้อยนี่เป็น สหายธรรมกับหลวงพ่อคูณด้วยนะครับแต่พรรษาท่านจะ มากกว่าหลวงพ่อคูณด้วยนะ นี่ด้านหลังเป็นยันห้านะครับ เป็นพระเก่งหนึ่งรูปด้านหน้าเป็นหลวงพ่อจ้อยแล้วก็เป็นพระนอนนะเป็นรูปพระนอนคือมันเป็นกระไหล่เงินไอ้กระไหล่ทองมันจะถ่ายยากนิดนึงนะ อายุ นี่70ด้านล่างนี่94 พ.ศ. 49นะครับ9449นะแล้วก็เขียนว่าโชคลาภ ไม่แพงด้วย200พร้อมส่งเลยนะใครชอบหลายเหรียญ ถ้ายกหมดทักได้อาจจะลดให้ได้นิดหน่อยนะเพราะมันก็ราคามันก็ถูกมากแล้วนะครับนี่เหรียญสวยงามดูขอบตรงขอบตัดเหรียญใหม่เลยนะฮะเหรียญใหม่เลยไม่ต้องไปบูชาพระแพงๆด้วย ซื้อไปแบบ หลวงพ่อจ้อยนี่ต้องบอกว่าเป็นสายเมตตาดีอีกหนึ่งองค์นะครับดีอีกหนึ่งองค์เมตตาค้าขายเลยนะ นี่ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะมีลิงก์สินค้ามันจะพาดึงเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ เป็น ลิงก์เพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนเพิ่มเพื่อนร้าน stonestory55 นะแล้วก็ มีทำใน TikTok ด้วยแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่เพราะว่า มันติดต่อยาก มันคือเราไม่ค่อยได้เล่น TikTok เท่าไหร่แต่ก็พยายามจะลงเรื่อยๆนะ ก็จะเป็นนี่อย่างนี้นะครับสวยงามเลยเป็นคะนะ200พร้อมส่งไปเลย200พร้อมส่งไปเลย นะครับโอเควันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ